สวัสดีครับ เราอยู่กันในเกม Call of Dragons นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมจะมาทำเฉลยภารกิจตอบปัญหานะครับ ก็คือผมเพิ่งตื่นนะ ก็เลยรีบอาบน้ำแล้วก็รีบมารีบทำนะ จะได้เป็นเฉลยให้กับหลายๆ คนที่อยากจะได้เฉลยสำหรับภารกิจนี้นะ ก็เรียกเรียกได้ว่ารีบจัดนะ รีบจัดจนจนโกนหนวดและบาดปากตัวเองคิดดูแล้วกัน <laughs> โอ้ยเลือดอาบ เลือดอาบนะ เลือดอาบก็คลิปนี้อาจจะเลือดเลือดท่วมนิดหน่อยนะเอามานอกเรื่องนะครับ เรามาเข้าสู่คำถามดีกว่านะภารกิจตอบปัญหาต้องบอกก่อนว่าผมยังไม่ได้ดู spoil ยังไม่อะไรมานะ เพราะผมก็อยากเล่นสนุกกับภารกิจนี้เช่นเดียวกันนะ เราไปทำพร้อมๆกัน และอันไหนที่ผมทำผิดเดี๋ยวผมจะหาคำตอบให้ที่หลังว่าผิดเพราะอะไรนะครับ ก็ถือว่าเป็นเฉลยภารกิจตอบปัญหาไปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะพร้อมไหมผมอัดแล้วใช่ไหมไม่ใช่ลืมอัดนะ <laughs> โอเคไปพร้อมแล้วนะครับไปเออเริ่มครับอือ เครื่องกีดขวางมีหน้าที่อะไร มีหน้าที่ลดความเร็วกองกองทหารบินของศัตรูไม่ใช่ครับ บินกองบินเนี่ยจะข้ามเครื่องกีดขวางไปเลยครับทำให้กองบินหยุดเคลื่อนที่ไม่ใช่ทำให้กองทหารบกหยุดเคลื่อนที่ไม่ใช่ครับ ลดความเร็วกองทหารบนบกโอเค ลดความเร็วครับ เครื่องกีดขวางมีหน้าที่ลดความเร็วกองทหารที่เคลื่อนที่บนบกนะครับ อันนี้ง่ายๆอันนี้ง่าย ๆ คุณจะส่งทหารไปพื้นที่เปิดได้อย่างไรกดที่พื้นที่ค้างไว้ไม่ใช่ครับ แต่พื้นที่เปิดจากนั้นเลือกส่งกองอันนี้ใช่อันนี้ใช่นะวาดวงกลมไม่ใช่ไล่เวทมนต์อันที่สองครับแต่พื้นที่เปิดจากนั้นเลือกส่งกองทหารนะอันนี้ส่งบ่อยใครก็น่าจะรู้นะครับ เมื่อฮีโร่มี stamina เหลือศูนย์การกระทำข้อใดต่อไปนี้ยังทำได้อยู่ โจมตีสิ่งปลูกสร้างคนอื่น ส่งพวกเขาไปต่อสู้คุยกับพวกเขาในเมือง เข้าร่วมการระดมพล ถ้า stamina เหลือศูนย์ไม่น่าจะส่งออกนอกเมืองได้นะครับ น่าจะคุยกับพวกเขาในเมืองนะครับ เออ น่าจะคุยกับพวกในเมืองคือข้อใดยังทำได้ใช่ไหมเออ คุยพวกเขาในเมืองน่าจะยังได้ไม่ได้ใช้ stamina ถูกไหมถูกครับ โอเค ข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่ยศของเจ้าที่พันธมิตร Beastmaster ใช่นักวิชาการใช่ทูตใช่นายกรัฐมนตรีไม่มีนะ <laughs> ไม่มีนะครับ ไม่มียศนี้ในในในกิลนะครับ โอเค เรียบร้อย ชิวๆครับ การกระทำใดต่อไปนี้เพิ่มเลเวลความเชื่อใจฮีโร่ก็คุยไง เพิ่มเพิ่มเลเวล skill ไม่ใช่สวมใส่ไม่ใช่สิ่ง ส่งพวกเขาไปต่อสู้ก็ไม่ใช่ครับ ในการจะเพิ่มเลเวลความเชื่อใจต้องคุยพวกเขากดคุยครับ แล้วก็มันจะมี item ใช้เพิ่มเพิ่มความสนิทด้วยนะครับ คุยพวกเขา เอ้ยง่ายว่ะง่ายว่ะ การกระทำใดต่อไปนี้จะไม่มอบแต้มสมาชิกให้คุณในพันธมิตร ไม่มอบแต้มสมาชิกให้คุณในพันธมิตร ส่งข้อความช่วยเหลือพันธมิตร อันนี้ให้บริจาค อันนี้ได้แต้ม สร้างสิ่งปลูกสร้างพันธมิตร อันนี้ไม่แน่ใจ เข้าร่วมการระดมพล เข้าร่วมการระดมพลไม่น่าจะได้แต้มสมาชิกแน่นอน แต่สร้างสิ่งปลูกสร้างน่าจะได้นะครับ เข้าร่วมการระดมพลครับ นะโอเค เมื่อ ซี พี ของคุณเหลือศูนย์คุณจะทำสิ่งใดไม่ได้นะครับ ซี พี เหลือศูนย์โจมตีสาวกบีฮิมอสไม่ใช้ ซี พี ครับ เออคุยกับฮีโร่ก็ไม่ใช้ ซี พี เปิดหีบ ไม่ใช้ ซี พี ครับ โจมตีสัตว์ประหลาดแห่งความมืดใช้ ซี พี นะครับ ซี พี เหลือศูนย์เราจะโจมตีสัตว์ประหลาดแห่งความมืดไม่ได้ตอบข้อสี่ครับ นะดาบของมาเดลีนชื่อว่าอะไรดาบร่วมสาบานอันนี้ไม่แน่ใจออโรล่า ดาบออโรล่าเนี่ยมันดาบของเอเอเลนาครับเอเลนาผมจำได้พิฆาตขัตติยาคมดาบของซอแลนพิฆาตขัตติยาเนี่ยเป็นสายม้าเพราะฉะนั้นเมเดลินมันสายดาบไม่น่าจะใช่คมดาบของซอแลนก็เช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นผมเดาว่าน่าจะเป็นดาบร่วมสาบานอันนี้ไม่รู้แต่เดาเอานะครับ อ่าใช่ด้วย <laughs> ใช่ด้วยสุดยอดนิโกกับไดกีมีความสัมพันธ์กันอย่างไรเขาเป็นฝาแฝดกันครับผมเคยอ่านเจอในประวัติของนิโกนะครับผมเคยอ่านเจอในประวัติของนิโกเป็นฝาแฝดนะพี่ชายน้องสาวพี่สาวน้องชายแม่ลูกแฟนเออชิบหายละใครเป็นพี่ใครเป็นน้องวะ ใครเป็นพี่ใครเป็นน้องโอ้ยพี่สาวน้องชายเปล่าวะ นิโกนิโกนิโก นิโกน่าจะเป็นน้องนิโกน่าจะเป็นน้องตัวผู้ชายน่าจะเป็นน้องครับคือเนี่ยตอบไม่ไม่หนึ่งก็สามครับไม่หนึ่งก็สามแน่นอนนะแต่ผมเข้าใจว่าเป็นสามนะถ้าผิดก็คือหนึ่งแหละนะครับ เอ้ยถูกด้วยถูกด้วย <laughs> ไวเวิร์มสัตว์เลี้ยงสุดโปรดที่รักของแคลกมีชื่อว่าอะไรนี้อันนี้ชื่อว่าสไปซ์สไปซ์จำได้เพราะว่าแคลกเป็นตัวที่ผมรักมากแล้วผมก็อ่านประวัติเขาบ่อยนะเออไวเวิร์มไอตัวมังกรข้างๆเขาชื่อสไปซ์ครับอันนี้จำได้จำได้ โอเคเรียบร้อยสิบเต็มสิบ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ <laughs> โอเคครับก็หวังว่าทุกคนคงจะได้คำตอบรู้สึกมันจะเหมือนกันมั้งรู้สึกว่าทุกคนได้รับเหมือนกันแหละแล้วเดี๋ยวก็น่าจะมีบทสรุปอะไรมานะครับแต่เอาว่าคลิปนี้ก็เป็นเฉลยไปเลยละกันนะสิบเต็มสิบก็ขอบคุณมากที่ติดตามแล้วก็ก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมนะผมขอฝากไว้ด้วยนะครับ ACK Game Topup เติมเกมมือถือขายบัตรเติมเกมครบวงจรราคาถูกปลอดภัยปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรองรับการชำระเงินของทุกธนาคารเลยแล้วก็ True Money Wallet ด้วยนะครับสามารถเอ่อแอดไปได้เลยที่ ไลน์ แอด ACK Topup หรือ Facebook ACK Topup ก็ได้เช่นกันถ้าคุณคิดจะเติมเกมมือถืออยู่แล้วนะครับเข้าไปในเพจเขาเลยนะเขามีให้เลือกเติมหลายเกมโดยเฉพาะเกม Call of Dragons นะครับผมนะถ้าอยากจะเติมเกมอยู่แล้วและอยากจะสนับสนุน Channel นี้ให้สามารถทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Call of Dragons ต่อไปได้เรื่อยๆยังไงฝากเติมที่ ACK Game Topup ด้วยนะครับผมนะเรื่องราคาไม่มีปัญหาถูกแน่นอนแล้วก็เออเขากำลังจะจดทะเบียนบริษัทภายในอาทิตย์สองอาทิตย์นี้นะครับเรียกได้ว่าทำยิ่งใหญ่โตอลังการนะเพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยไม่ต้องเป็นห่วงนะครับยังไงฝากไว้ด้วยถ้าอยากจะเติมเกมอยู่แล้วและอยากจะสนับสนุน Channel ผมนะครับเติมที่ ACK Game Topup Center ฝากไว้ด้วยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ เจ็บเจ็บ <laughs> มีดโกนหนวดบาดมีดโกนหนวดบาด